ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าช่องสามนะครับ นะฮะมา ติดต่อเจ้าหน้าที่ของช่องสามนะครับ เพื่อจะทำการนัดหมายนะครับเชิญ พระสงฆ์และพี่น้องมวลชนประชาชนนะครับที่ห่วงใยพุทธศาสนานะครับ ที่มีภัยคุกคามนะครับจากการออกสื่อนะครับผ่านทางช่องสามทีวีนะครับ วันนี้ก็เลยมาติดต่อและเจรจานะครับ ได้รับการต้อนรับอย่างไม่น่าเชื่อนะครับคือขนาดหัวหน้ารปภนะฮะก็ยังไม่มีศีลไม่มีสัตย์นะครับเราบอกว่าขอพบกับหัวหน้าก็บอกชี้ไป คนโน้นคนนี้นะครับนี่คือขนาดรปภเนี่ยยังไร้ศีลไร้ธรรมนะครับอันนี้ให้เห็นนะให้เห็นบรรยากาศว่า มาที่ช่องสามแล้วนะครับวันที่สามสิบเอ็ด ตุลาคมเวลาสิบโมงฮะเราจะมา ยื่นหนังสือถึงผู้บริหารที่นี่กันครับถามว่าทำไมนะครับถึงให้มีการนำเสนอ ข่าว สื่อสารเพื่อโจมตีทำลายพุทธศาสนาอยู่ด้านเดียวอยู่ฝ่ายเดียวฮะ บิดเบือนหลักธรรมคำสอนนะครับโดยใช้ ปากเน่าเหม็นนะของคนตื่นธรรมนะครับบอกว่าพระสงฆ์ทั่วสังฆมณฑลเดือดร้อนนะเพราะว่าสื่อฟรีทีวีเสรีที่เป็นสื่อชั้นนำของประเทศนะครับ นะเป็นกระบอกเสียงให้นะครับ บิดเบือนนะครับหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับโจมตีทำลายพระสงฆ์ครับ เอาไว้วันที่สามสิบเอ็ดนะฮะเวลาสิบโมงพบกันที่ช่องสามนะฮะถนนพระรามสี่ณที่นี้แห่งนี้ครับ